ครับวันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับ วันนี้เสียจีระ เจ้าของฟาร์มศรีชัยฟาร์มฮะวันนี้มา มาเยี่ยมชมเป็นกำลังใจที่อาฟาร์มนะฮะซึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำของวิสาหกิจชุมชนนะครับเสียจีระศรีชัย วันนี้มา โอ้แต่วัวเชื่องมากเลยครับ เขาน่าจะจำกลิ่นได้ว่าคนเนี้ย เคยเลี้ยงวัวแล้วก็วัวก็เลยรู้ว่า เป็นพวกเดียวกัน
ลูกของใครนะลูก ลูกของใครนะนี่ฮะ วี แอล
ตัวนี้ลูกของ วินเชสเตอร์
วินเจสเตอร์
แมกนัม นี่เป็นสายวินนะครับเลยตั้งชื่อเขาเป็น มิสเตอร์ เอ อาร์ อี วินเชสเตอร์ตองเก้านะครับ เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แม่เขา พี ซี สองทับหนึ่ง แข็งแรงนะครับเนี่ยตัวเล็กตัวนี้
อันนี้กินนมแม่เลี้ยงก่อนเลย
อ่า
อยู่ตัวแล้ว
ตัวนี้แม่เขาจะแก่มาก แล้วก็ ต้องฉีดธาตุเหล็กเพิ่มแข็งแรงครับตอนนี้แข็งแรงแล้วก็เห็นโครงสร้างแล้วลำตัว เริ่มยาวแล้ว แต่ตัวนี้เขาสมบูรณ์เพราะแม่เขาแม่สาว อันนี้มาหมดแล้วครับเรื่องของกล้ามเนื้อ
เชื่องดีนะครับเชื่องดี ดีมากเลย
เสียจระเอาเชือกมาสองตัวนะ ว่าที่พ่อพันธุ์นะเสียจระว่าที่มานอนให้ลูกแล้วลองนอนตัวเล็ก
ครับผมครับว่าที่
ว่าที่พ่อพันธุ์นะใบเพชรใบเพชรสวยแน่ตัวนี้พ่อพันธุกรรมเขาดี เป็นสายบนสายล่างนี่แดงทั้งหมดนะครับ เขาอยากให้ลูบด้วยตัวเล็กอยากให้ลูบด้วย เขายื่นหน้ายื่นคอ วันนี้เป็นคลิปสบายๆนะครับหลังเลิกงาน แวะมาที่ฟาร์มนะครับวันนี้เสียจิระจากเจ้าของฟาร์มศรีชัยฟาร์มที่ศรีสะเกษ เป็นฟาร์มโคเลือดร้อยพันธุกรรมดีๆเช่นกันนะครับ เห็นว่าที่ฟาร์มก็เป็นสัตว์นะใช่
ครับครับเป็นสัตว์สองตัวนะฮะ
เป็นสัตว์สองตัว
ครับเดี๋ยวรอรอยครบรอบก่อนเดี๋ยวจะผสมฮะ
รอ สักสองรอบเนาะปล่อยปล่อยครบรอบหมายถึงว่า
คือคือเข้ารอบสองฮะน่าน่าน่าจะน่าจะ
รอบสองรอบสองแล้วก็จะผสม
ครับ
ตั้งใจผสมอะไรครับ
น่าจะเรดชิปไหมฮะ
พ่อพันธุ์ เรดชิปมิสเตอร์เรดชิป เก้าสิบเจ็ดทับสี่
สี่ครับผม
นะครับ ที่ฟาร์มก็นี่ครับตัวนี้เลยตืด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 เนี่ยวันนี้เสียจรามให้กำลังใจตัวนี้นะครับกำหนดการคลอดวันนี้ครับสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็อยู่ในช่วงการเฝ้าสังเกต นะครับ น่าจะวันสองวันนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนนั้นได้ทำให้ดูแล้วครับนมเนมอะไรเขาลงหมดแล้วสมงสะบัก
ไกลแล้วฮะเนี่ย
ไก่แล้ววันนี้ก็เสียจระแวะมาให้กำลังใจ นี่ก็เป็นแบรนด์ พี ซี นะครับ ยังกินดีอยู่ก็น่าจะยังไม่ ยังไม่ออก แต่ไม่แน่คืนนี้นะครับ นี่เสียเสียอังคาก็มานอนเฝ้าแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งในบอร์ดบริหารวิสาหกิจของเรานะครับ ท้อง สะบักแล้วด้านโน้นสะบัก เห็นแต่โคนหางก็แน่นอน นะเริ่มลง นมเริ่มเต่งตึงแล้วนะครับ เดี๋ยวคงมาติดตามดูนะครับว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียครับสำหรับ ของมิสเตอร์ เรดชิป เก้าสิบเจ็ดทับสี่ นะครับ กับแม่ พี ซี ตัวนี้นะครับ ต้องขอบคุณเสียจิระแห่งศรีชัยฟาร์ม เสียอังคาจากรัตนโคตรฟาร์มนะครับ วันนี้มาที่วิสาหกิจชุมชนโคเนื้อ ARE FARM นะครับ สองตัวนี้ก็เชื่องน่าดู อ่าเดี๋ยวปิดท้ายคลิปสวยๆเชื่องเชื่อง โอ้ตัวนี้ สวยงาม โอเคครับนำภาพบรรยากาศช่วงเย็นหลังเลิกทำงาน มาให้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวมาติดตามผลงานเรดชิปกันว่าคืนนี้หรือคืนไหนก็ น่าจะเร็วๆนี้นะครับ เราจะมารายงานผลการออกลูก อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้นำภาพบรรยากาศ สองหนุ่มสุดหล่อมาฝากแล้วก็ทีมงาน ครับสวัสดีครับ